แหย่กันเก่ง ทั้งวัน สีดาโตไวมากเลยนะ เป็นสาวแล้วอะ สีดานี่ถ้าไม่ช่วยมาจากในป่าตอนนั้นเนาะ น่าว่าป่านนี้แบบเป็นเหยื่องูเหลือมไปแล้วอะ เอาคัน คันอะไรอีกอะสีดา หูก็เพิ่งเช็ดไป ฮะ ไหนแม่หลง เอาหลงจวย หลงจวย อ่ะ บันเทิงกัน เออ ได้แล้ว ปันปือแล้ว ปันปือละ มันปันปือละ เออ กวัก ทองกวัก ไหนหนูดีไปไหนละ เอ้า พี่สองแสน สองแสนมา สองแสนมาแล้ว เอา ประตูล็อกด้านนอก เอา ออกไปอีกแล้วแม่หลง อ่ะ เร็วๆ ลูก เร็วๆ อยู่ไหนกันหมด อ่ะ พี่แฝดกินอาหาร อ่ะ เล่นกันไปเล่นกันมา เดี๋ยวก็รบกันอีก หัวโป๊กน่ะ ส้มแป้นไม่สนใจใคร แป้นนอนอย่างเดียวเลย เออ เออ ว่าแล้วนี่ ว่าแล้วนี่ เรากันลาวะ เห็นไหม เออ เออ เอา แหย่กันไปแหย่กันมา กวัก